จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชและก็รัชกาลที่9นะครับ ภายในวงขอบเหรียญจะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ นี่คือ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปีพศไหนนะครับไปดูกันนะครับด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็น รูปพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับในรูปเก้าเหลี่ยมจะมี ข้อความด้านบนว่าประเทศไทยและปีพุทธศักราช 2537 นะครับ เป็นเหรียญชนิด5บาทนะครับ เรามาดูว่าเหรียญชนิด5บาทปี 37 เป็นอย่างไรนะครับ มาดูจำนวนการผลิตก่อนครับจำนวนการผลิต ของปี 2537 นี้นะครับ อยู่ที่ 123,443,000 เหรียญนะครับสำหรับ เหรียญ ชนิด5บาทปีพศ 2537 นะครับ มีมูลค่าอยู่ที่75บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญที่ ปกตินะครับ แต่เหรียญที่ทางช่องคนส่องเหรียญนะครับได้นำมาให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ รับชมขณะนี้นะครับก็คือเหรียญแปลกนะครับ แปลกยังไงนะครับมาสังเกตกันครับ เพื่อนสังเกตนะครับว่าขอบนะครับขอบเก้าเหลี่ยมนะครับด้านบน จะมีนะครับสภาพที่ปกตินะครับ แต่พอมา ถึง กลางเหรียญนะครับ ขอบก็จะเริ่มขึ้นมานะครับจะมีขอบที่ เกินขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ปกตินะครับ ก็จะเป็นขอบที่นะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นขอบที่ไม่มีนูนขึ้นมานะครับ นะครับสังเกตได้ชัดเจนนะครับว่า ถือว่าเป็นเหรียญแปลกที่ มีหนึ่งในปีพ.ศ. 2537 นะครับชนิด5 บาทนะครับ ไม่ทราบว่า ทาง พี่ๆเพื่อนๆนะครับมีแบบนี้หรือเปล่านะครับ นี่ก็คือเหรียญแปลกนะครับขององค์ร.9เรานะครับที่มีการ ปั๊มขึ้นมานะครับแล้วก็ ผิดรูปนะครับผิดรูป ก็จะมีลักษณะครับ แปลกแบบนี้นะครับ ปีพ.ศ.อื่นนะครับ ได้มีการผิดพลาดแบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นนะครับ ตามที่นะครับ พี่เพื่อนๆได้รับชม คลิปนะครับในขณะนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคนส่องเหรียญครับได้ทำคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบนะครับจบเพียงสั้นๆเพียงแค่นี้ครับสำหรับเหรียญแปลกนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรนะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเหรียญไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ